เจ็บเป่า ไปพี่น้องวันนี้ก็เป้งพี่น้องเลย สบายดีทุกคนยามเช้าๆนะ หลังจากเฮา นอนหน้าได้สองคืนนอนเฝ้าเข้ากับมื้อนี้ก็ปั่นเข้าแล้วทุกคน มาลุ้นน้ำกันเนาะ เข้าเฮาสิไม่หลายจำเลยเนาะไป นี่เนาะทุกคนอันโครงปั่นก็มาเลย นี่เนาะเข้า ตัวนี้จะเป็นข้าวเจ้าเด้ มาลุ้นน้ำกันเนาะ ว่ามันจะได้หลายจังเลยไป ตอนนี้กำลังเตรียม เตรียมบ้อนเนาะทุกคน เขาปั้นเฟื่องกับเขาปั้นเขานี่แหละ เขาเอ็ดทางเฟื่องเลย สบายนะ บ่ต้อง ยงยาปั้นเข้าไปเลย เอากระปุด้วยนี่ ไปเดี๋ยวจักหน่อยกันไปปั้นแล้วพี่น้อง อีบิลลี่กูบอกมึงแล้วมีเฮากินข้าวหลาย มึงจะอ้วนนั่นนี่แหละ อี อ้วนเกินไปแล้วมึงอ่ะ ยังเยอะเขาอยู่ดิเนี่ย เอ๊ะเจ็บ อ่าไปเลยนะ ยังไม่ทันแล้วเลยทุกคนนะ อันเข้ากับมาพักเมย ยังคง ยังหลายอยู่พี่น้องเลย นี่นะ น่าจะได้ประมาณ สามสามสิบเป่าแล้วบ่ โอ้เมย คักเนาะ
เดี๋ยวนะ ไป
<laughs> เอาเหล้าเลยพี่น้องเอ้ย แก้เมย โอ้เฟิงพี่น้องเอ้ย จนล้น เฟิงหลายก็เข้า เข้ากับโบจักสมมาได้เด้อเนี่ย ว้าเขากินเหล้ามาตุกนึงเลย ปกติก็ยังเจ็บตีนอยู่ได้พี่น้อย ขอโทษด้วย ว่าคำหยาบ เจ็บแขนอยู่นะ มันสิแตะแล้วนี่ แล้วทุกคนเลย เข้ากันไปมาเบิ่ง เป็น หมดละตัวนี้นะได้ ร้อยร้อยเจ็ดเป่าพี่น้องเข้ากัน หมดแล้วบัดนี้ แล้วมาโตแล้วก็ห้าวกับเมตตา ขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็พอดีกินข้าวแล้วพอเท่าจะ แก้มาบ้านอ่ะนะ ไป นี่เนาะข้าวกันข้าวจุดไทยบ้าง ร้อยเจ็ดเป่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป่าอันนี้เฮาบ่ได้เซอร์แบบ บ่ได้เซอร์เป่าอันนั้นนะเป่าอีหยังวะเป่าสีส้มนะ มันเป็นเป่าสีส้มมันสี อันเยอะหรือนี่จังน้อยนะอันนี้เฮาเซอร์เป่ากับมดส้ม เฮาเซอร์แต่ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ร้อยปลายเป่า แล้วก็โบกตอนเฮาเอา ขึ้นห้าก้อนนี่ก็หกสิบเป่าเนาะเฮาขึ้นเราก็ เป็นร้อยหกสิบเจ็ดเป่าพี่น้องทั้งหมดนะ เข้านะปีนี้นะ โบกกันหมดเลย ตัวนี้จะเป็นข้าวอันนั้นนะเนี่ย ข้าวเจ้าได้ตัวนี้ ข้าวเจ้าได้จากเป่าบ้าง สองสี่ โอ้ได้เจ็ดเป่าเนาะข้าวเจ้าข้าวเจ้าได้เจ็ดเป่า ไปพี่น้องวันนี้ก็ ขึ้นหากินข้าวกินน้ำไปละ ทีมงานกัน หากันแล้วหากันเช้าพักยากันเนี่ย เฟื่องนี่แหละมันหลายพี่เลือกแล้วพี่น้อง ไปหากินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย ข้าวแล้วจังว่ากันไหมทุกคนวันนี้เฮากินข้าวกินน้ำแล้วละเฮาก็สิเอาข้าวเอาน้ำมาบ้านแล้วบัดนี้
รถใหญ่นั่น
นี่นะ
จบแค่มัน เปิดยาวเลยนะ
เออพักกันเลย อันข้าวนี่เฮาก็ สิแบ่งกันกับเอ้ยนะ แบ่งกัน แบ่งกันเคิงเลย คนละห้าสิบ
แค่มันได้หลาย เปิดยาว
เดี๋ยวข้าวเฮาสิเอาหุ่น เอาหุ่นส่งเรา เอามือเพิ่นเยอะได้คันนี้นะ
จอดอยู่หน้าได้คันนี้ รถบ่ได้เลสเวี่ยงได้คันนี้เลย
คันนี้อันซิเมอร์ เพื่อนเฮาได้เนี่ย
แก้ว่าจะสองคนก็ได้
เอาบอกเขาไปซื้อน้ำแข็งมาท่าเด้อ
บ่เบิดแล้วสินะ
เขากำลังจะเฮา
เขาเรียกที่ เขาเรียกที่สิบห้าไปซื้อหนังสือนั่นนี่เด้
เอออันนี้ข้าวเจ้า แล้วเอาแต่งเฮิรน
เอากระเมอแล้วทุกคนมาเนี่ย วาวดูคลิปนะ เอาเมื่อก้อนนะ ยังอีกสองคันยังตามหลัง โซนขั้นเอาเมื่อบ้าน เขาใช้เมื่อทางนี้ไปเฮาเมื่อเพื่อนของบอตี้เขาเมื่อทางนี้นะ อุ้ย เออ เฮ้ยเบาๆได้มึง กัดตกนี่สไตล์พอ เอาพี่น้องไป ลาวมาก เอ๊ะ ปัดดำปัดแดงแล้วกัน เต็มเป้งพี่น้องเลย เคยจะฮอดเฮิรนบ่ตีอะไรจังหน่อยพี่น้องไอ้จังไหนก็ฮอดแหละ เนาะ ฮอดเฮิรนบ่ตีแล้ว หมดแล้วพี่น้อง โอ้มาเฮิร์นแล้วก็ หลังจาก ไปนอนหน้าสองสามคืน
ข้ากระทุกน้ำอยู่ได้หลาย
อืม
ข้ากระทุกน้ำดิ
น้ำมันเค็มอยู่
เบิ่งแห้งเลยพี่น้องเอ้ย คนจะจ้อยนี่ก็แห้งไปแล้วนะ ขั้นที่สองก็มาแล้วพี่น้อง ถอยมาถอยมา จ้ะ พอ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  เรียบร้อย <laughs> เอาบ่อยู่
แม่เสียงลิฟต์ เป็นหน่อยแล้วกว้างแล้วมั้ง กว้างกว่าเรา ฮะฮอดเสาห้าน่ะมันแหลนมันคือว่องแท้สุดดอก
ยังเลยเศร้าเศร้าเจ็ด เศร้าหกเศร้าเจ็ดขางอยันตอนเขาเมื่อเหมือน
แล้ว ว่ายผิดปกติแล้วก็นำหา แต่แรกผมไม่ได้เบิ่งเลยนะ เธอมันไปจะไปอยู่เชื่อเดี๋ยวจะเห็นเนี่ย
แล้วเลยทุกคนเอาขึ้นแล้วก็ได้ สองรถนะและ แล้วยังอีกรถหนึ่งแล้วเรายังสิเอามาเมื่อแรงเพราะว่า คันนั้นนะมันบ่มีผู้ขับนะทุกคน ก็เลยเอามาสองรถก้อนละมื้อแรงนะ อายังสิไปหน้าแล้วให้เพิ่นขับมาเพราะว่าบ่ตีขับบ่ได้ครับว่าบ่ตีขับรถได้ก็ บ่ตีขับมาและสามคันพอดีจบนะแล้วมีอีกสี่คันละเอาเฮาบ้านละเป็นเฮาไปซื้อเราเอ้ยนะแบบเฮา แบ่งกันเคิงนะสองเรานะเฮาเฮ็ดนาเพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮากันกับเอ้ยนะ นี่เนาะเข้ากัน คน เขาก็ได้ประมาณนี้แหละ โอ้ยจุดๆตัวนี้น่าจะเป็นข้าวเก่าได้ไหมน้อง ข้าวปุได้ ข้าวเก่าเขากวาดมาไว้ฟ้านี่แหละนั่นนะข้าวไหม้เขายังไม่ได้กวาดละเมื่อแรงเขาสิเอามาทอดอีกทุกคนเลย ละเมื่อแรงแล้วเขาเอามาอีกก็ยังอีสิบสิบหกเปาทุกคนเลย ละ วันนี้ก็เอามาเมื่อแรงแล้วก็ทอดหมดแล้วก็แล้วปีนี้นะหมดแล้ว มีกับวันนี้กับบัตตี้ก็สิหา ถ่ายคลิปเลาะปลาเลาะดงแล้วบัดนี้แล้วเข้าเร็วน้ำแล้วคำว่าตัวเองยังไปได้นะ แล้วก็ ตัวเองคนนั้นยังเจ็บอยู่นะพี่น้องฟรีก็ได้บ้างทุกคนนะ เอาเบิ่งดูนะ ยังเจ็บแข้งอยู่นะโบมดเลยนะ ฟรีนะ คนเลย เอานะ เอาละทุกคนเลยคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละทุกคน คลิปหน้าพบพอกันใหม่เด้อทุกคนเด้อสบายดี